ครับ ไปเบิ่งหมายสั่นตอกหนูมาเรียบร้อยครับ แมลงมีการตายเกิดขึ้นแน่นอนครับผม ผักกระเดา ผักกระเดาเก็บมาสดๆ ครับ ต้นหอมผักชีเรียบร้อยครับผม เครื่องปรุง ขาดบ่ได้แล้วครับ ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม น้ำปลาร้าครับผม มีการตายเกิดขึ้นแน่นอนครับ ตอนแลงครับ ต้องได้ขั่วแน่นอนครับมื้อนี้ครับ นัดบ่าวพูนไว้ครับ บ่าวพูนกับสมพรสายซิ่งไว้ครับผม ยังบ่ทันสอดอยู่ พวกยากนำลูกนำเมียครับ มื้อนี้ก็เมียผมก็อนุญาตครับ มากินข้าวนอกท่งเพิ่นว่า หลังจากที่โควิดซาไปจักหน่อยหนึ่งครับ กับพวกที่ติดเชื้อก็ถืกกักบริเวณกักตัวเรียบร้อยครับ กะเชื้อก็บ่เพิ่มขึ้น คนก็ติดก็บ่เพิ่มขึ้น ก็เลยคลี่คลาย ปัญหาคลี่คลายก็เลย มื้อนี้ก็คิดว่าสิมาขั่วหนูครับ อยู่กลางท่ง ก็บ่รู้ว่าสิได้บ่ครับ ต้องติดตามครับ ตอนนี้ก็จัก 5 โมงครึ่งแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดสิขั่วแซ่บๆ ขมๆ ครับผม มื้อแลงนี้นะครับ ในเรื่องกับหมายครับ หมายก็ข้างทางครับ แถวนั้นแหละครับ มีขุยหนึ่งครับ เอาสั่นใกล้ๆ ท้ายรถนี่แหละครับผม เอาขั่วก่อน ท่งนากว้างใหญ่ไพศาลครับ ก็บ่รู้ว่ามันจะอยู่แจใดแล้วครับ แต่ตรงนั้นมีบ่อหนึ่งครับ บ่อเขาสูบปลาแล้วครับ ไปเบิ่งไว้ครับ สองขุยอยู่นั่นครับ บ่รู้มันตื่นเขาสูบปลาไฟช็อตหนีแล้วบ่ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ ว่าจะได้ขั่วบ่มื้อนี้ จอดโพดพี่น้องเอ้ย มาจากไสบุ โอเคครับ ตัวนี้ขออนุญาตสังหาร ได้ขั่วแล้วครับพี่น้องครับ ได้เวลาขั่วหนูแล้วครับ บ่าวพูนสับ คือตอนใหญ่ที่น้องอันนี้
หิวหิว เปล่า ต้องตอนใหญ่ไปก่อน
ครับ
นี่ เดี๋ยวหญ้านำบ่
โอ้ย ใส่ ใส่แม่หญ้านั่น บ่แม่นสมุนไพรเด้
มันยันบ่พอนี่ล่ะ บ่พอคู่แถวก็ได้ใส่หญ้านำ
มืดแหน่จังหน่อยครับ ใส่ผงนัวจังหน่อยครับ ใกล้แล้วละ
ใส่หน่อย ใส่หน่อย
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายผงนัว
ใส่บ่พออยู่เลย
บ่ไหวแล้ว แล้วครับ ทาเดือดอีกจักหน่อยครับ โอ้ย ควัน บ่โอ้ หอม แต่มันมีกลิ่นหอมคือสิเข้าโทรศัพท์อยู่ครับ โทรศัพท์บ่มีฟังก์ชันกลิ่นเด้
ไอ้เหี้ย กลุ่มช่วงนี้หมองเด้ง
เดี๋ยว โอ้ย คักหลายครับ แป๊บหนึ่งก็สิปรุงแล้วครับ กลิ่นหอมห่วยๆ ครับ โอ้ย โพดโพโม่บักแตงครับ คือสีแซ่บ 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 เอาละครับ มาเด้อครับ กินข้าว ได้เวลาแล้ว
โอ้ เตาแดง
โอ้โห ได้แล้วครับ ข้างกองไฟครับพี่น้อง โอ้ ติบข้าวอุ่นใจอยู่ครับ เอาละครับ บ่าวพูนเพิ่นจองหม่องแล้ว ครับ เยี่ยม
สุดยอด สุดยอด ขั่วหนูกลางทุ่ง
นะครับ อ้าว ลุย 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 บาดนี่ ยังครับ ตอนนี้มีเสียงครับ โคตรโคตรโม่แตงครับ เดี๋ยวขออนุญาตสังหารก่อนครับผม เปิดกล่องลืมเปิดครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะจอยแล้วครับ ลืมเปิดกล้องครับ บ่ได้เห็นตอนมันเข้ามาครับผม เอาละครับ ขออนุญาตจัดการก่อนครับ บ่รอดครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็ขอจัดการก่อนครับ สรุปยอดครับผม สามตัวครับ รอบสอง รอบแรกไปเอามาขั่วแล้วครับตัวหนึ่ง เต็มหม้อเนี่ยครับผม เอาละครับ พอได้ครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วมั้งครับ หนาว เริ่มหนาวแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับผม